นะครับ7แบงก์เนี่ยนะครับออกมาประมาณสัก 44,500 นะครับล้านบาทนะครับโตมา 28% year on year 2% Q on Q เอาที่ดีกว่าคาดก่อนคนที่ดีกว่าคาดที่สุดคือ
ครับ
TTB
อืม
นะครับคือเป็นม้านอกสายตานะครับคือทุกคนไม่ค่อยจะสนใจเธอเท่าไหร่แต่ว่าทุกครั้งที่ออกมาเชื่อไหมฮะบีตลอดคือดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดตลอดคนที่ออกมาต่ำกว่าคาดก็ไม่เยอะนะ ประมาณสัก 4% ก็คือ KBank นะครับต่ำกว่าที่คาด 4% คือ KK Bank นะครับ
ทางหลักทรัพย์พาย จำกัดมหาชนนะครับ หลังจากงบไตรมาส 3/65 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วโดยรวมแล้วตามคาดดีกว่าคาดหรือต่ำคาดครับคุณเอกครับ
โดยองค์รวมเนี่ยกำไร ออกมา7แบงค์นะครับ7แบงค์เนี่ยนะครับออกมาประมาณสัก 44,500 นะครับล้านบาทนะครับโตมา 28% year on year 2% Q on Q ของเราเนี่ยทำมาสัก 44,000 กว่าล้านจริงๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างใกล้นะรอบนี้ค่อนข้างใกล้เลยนะครับแต่ว่าถ้าดูเป็นรายแบงค์เนี่ยก็จะมีที่ดีกว่าคาดเยอะหน่อยกับที่ต่ำกว่าคาดบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับมีหลุดไปเลยไม่มีแต่ดีกว่าคาดมีเพียงแต่ว่าบางตัวก็อาจจะต่ำกว่าคาด
ครับ ครับ
4% บ้างแต่ที่เด่นจริงๆก็จะเป็น KTB กับ TTB ที่อันนี้ดีกว่าคาดมากกว่า 10% ขึ้นไปแต่โดยองค์รวมของกำไรเนี่ยถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงครับแต่ว่ารอบนี้มันต้องแบ่งเป็นอีก
ครับ
part นึงครับ part ที่เป็นกำไรก่อนสำรองหนี้และภาษี
อืม
อันนี้ดีกว่าคาดประมาณสัก 6% เพราะว่ารอบนี้มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากหนึ่งก็คือในส่วนของ Margin หรือว่า NIM เนี่ยดีเกินคาด
อืม
นะครับสินเชื่อเนี่ย 1% อันนี้ in line นะครับ in line แต่ว่า Margin สิคือพระเอกเลย ทำให้ตัวส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่อนข้างจะดีนะครับแล้ว fee income ที่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะแผ่ว มันแผ่วในส่วนที่เราคิดเอาไว้แล้วคือตลาดทุน ไม่ดีพวก wealth management เนี่ยไม่ดีทั้งกองทุนทั้งหุ้นเนี่ยแต่ว่ามันมาดีในสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ bancassurance ซื้อประกัน แล้วก็ ที่เกี่ยวข้องกับตัว Trade Finance นะครับต่างประเทศการค้าต่างประเทศดีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ loan related fee ก็ดีฉะนั้นเนี่ย fee income ดูจะเป็น area ที่ดีกว่าคิดไว้ แล้วก็ตัว margin ของแบงก์ดีกว่าคาดเพียงแต่ว่าสำรอง ก็อาจจะสูงกว่าที่คาดเอาไว้ นะครับเพราะว่าบางแบงก์เองน่ะชอบเหลือเกินกำไรดีก็ไม่ยอมส่งผ่านออกมาก็ชอบกำไรดีปุ๊บไม่ได้ฉันต้องตั้งสำรอง เนี่ยอย่าง BBL เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ครับ
เป็นอีกแล้ว แต่ถ้ามองกัน
ลูกรักคุณเอ๋
ในมุมยาวๆก็ไม่แปลกใจนะผมคิดว่า
อืม
ก็เป็นการ protect แล้วกัน protect ความเสี่ยงในอนาคตเขาอาจจะพึงพอใจโตประมาณนี้เขา happy แล้วที่เกิดขึ้นฉะนั้นโดยรวมถ้าผมมองก็โอเคอีกมุมหนึ่งที่เป็นบวกนะ
ครับ
NPL คือเราก็มองว่า NPL มันคงจะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ไม่เคยทายถูกเลยปีนี้ผิดทั้งปีเลย คือ NPL ลงนะครับ ไม่น่าเชื่อนะที่ทุกคนพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้คนมีปัญหานั่นนี่นู่นแต่ว่าใน balance sheet ของแบงก์ NPL ลง ส่วนใหญ่จะลงแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นวิธีการขยายการเช่นขายหนี้นะครับออกไป
อืมๆ
write off ออกไปซึ่งจริงๆเป็นกระบวนการปกตินะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยสินเชื่อ NPL คงค้างเนี่ยปรับลดลงนะครับ 4% year to date ลดลง
ครับ
6% ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าอาจจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนที่มองว่าในเมืองไทยสภาพอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่น่าที่จะเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นไปแล้วฮะ NPL ไม่ขึ้นก็ทำให้ในความรู้สึกว่าเราดูกลุ่มทางมันนี่ก็โอเคเพราะเรามองว่า NPL คือจุดตายของแบงก์แล้วถ้าเกิด
ครับ
NPL มันลดลงเนี่ยต้องดีสินะครับสำรองนี่ก็ดีแล้วก็มองไปข้างหน้าก็น่าโอเคนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมไตรมาส 3ผมว่าออกมาในโทนที่ดีครับแต่ว่าเด่นก็คือตัว NIM ที่ดีกว่าคาดโดยส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะยิ่ง BBL ถ้าเจาะเดี๋ยวพูดให้ฟัง2ก็คือ
ครับ
Fee Income ไม่แย่อย่างที่คาดแล้วก็ตัว NPL ต่ำกว่าที่คิดเอาไว้ครับ
ครับโดยรวมถือว่าดีใกล้เคียงกับที่คาดไว้นะครับคุณเอ๋ครับงบไตรมาส3
ครับ ใช่ครับ
นะครับดีจาก NIM หรือว่าเป็น margin ของกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับ NIM ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยอันเนี้ยกำไรดีขึ้นอันนี้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับคุณเอ๋
ดี ดีดีแบบหล่อเลยอ่ะ
นะครับ ครับนะ Free Income ก็คือรายได้จากค่าธรรมเนียมต่างๆรายได้จากค่าธรรมเนียมต่างๆไม่ได้ลดลงฮวบฮาบอย่างที่กังวลไว้ ก็เลยถือว่านะเป็นเรื่องดี
ใช่
และ 3อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ
NPL ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นแถมยังดูเหมือนจะลดลงอีกด้วยนะครับนี่คือ 3เหตุผลสำคัญที่ทำให้งบไตรมาส
ใช่ครับ
3/65 ของกลุ่มแบงก์ ดีตามคาดหรือว่าดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ คุณเอ๋ครับ ถ้าจะถาม โดยรวมว่าใน7แบงค์ที่หลักทรัพย์พายโดยคุณเอ๋คุณธนเดช รังษีธนานนท์ cover อยู่เนี่ย แบงค์ไหนดีกว่าคาดแบงค์ไหน เนี่ยต่ำกว่าคาดบ้างขอแบ่งเป็น2ฝั่งอย่างเงี้ย พอได้ไหมครับในเบื้องต้นครับคุณเอ๋
ได้ ได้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 ครับเอาที่ดีกว่าคาดก่อนคนที่ดีกว่าคาดที่สุดคือ
ครับ
TTB
อืม
นะครับคือเป็นม้านอกสายตานะครับคือทุกคนไม่ค่อยจะสนใจเธอเท่าไหร่แต่ว่าทุกครั้งที่ออกมาเชื่อไหมฮะ beat ตลอดคือดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดตลอด นะครับคาดตลอดส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า margin ดีนะครับ margin ค่อนข้างดีแล้วก็ fee income เนี่ยคือจริงๆในภาวะที่ตลาดหุ้นผันผวนน่ะ fee income เขาจะไม่ค่อยดีมากแต่ว่ารอบนี้ไม่ขี้เหร่แล้วก็ TTB เป็นแบงค์ที่ค่อนข้างจะ ประหยัดคือใช้จ่ายค่อนข้างจะประหยัดฉะนั้นรอบนี้ TTB ก็ออกมาในมุมที่ว่าเอ๊ะไม่แย่นะครับแต่ว่าผมก็เลยตั้งฉายาว่ามานอกสายตา แต่ยังไงแล้วผมก็มองว่า มันก็ยังเป็นแถว2นะ
อืม
แต่ว่าเป็นแถว2ที่ อยู่ควรจะจับตาดูเหมือนกันถ้าแถว1ไม่ไปเพราะว่าหุ้นมัน
อืม
laggard play แต่ว่าผลงานที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับต้นๆนะครับคือดีกว่าที่คาด 15% คนต่อมาคือ KTB อันนี้ผิดตลอดดีกว่าคาดตลอดรอบนี้ก็ผิดดีกว่าคาด 10% มาจากตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ นะครับ margin เนี่ยดีสินเชื่อนะไม่ค่อยเด่นหรอกแต่ margin ดีนะครับแล้วก็ fee income โต คล้ายๆกันเลยสังเกตไหมฮะรอบนี้จะเป็น2บรรทัดเนี้ยที่ทำได้ค่อนข้างจะดีอันนี้คือกลุ่มที่ออกมาดีกว่าคาดมากกว่า 10% คนที่ออกมาต่ำกว่าคาดก็ไม่เยอะนะ ประมาณสัก 4% ก็คือ KBank นะครับต่ำกว่าที่คาด 4% คือ KKBank นะครับก็ตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของตัว สำรองหนี้นะครับที่อาจจะสูงกว่าที่เราประเมินไว้นิดหน่อย นะครับที่เกิดแต่ก็ผมก็มองว่า 4% ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับSCB ก็ประมาณ 4% แต่ SCB เนี่ยไตรมาสนี้มีความแปลกนะครับคืออย่างนี้ฮะ SCB กำไรอาจจะต่ำกว่าที่เราคาด 4% แต่ว่าถ้าดูบรรทัดตัวกำไรก่อนภาษีเนี่ยดีกว่าคาดนั่นแสดงว่าตัว
อืม
รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยดีค่าธรรมเนียมก็ถือว่าใช้ได้นะครับการจัดการ ตัวสำรองหนี้เนี่ยตามคาดนะครับเพียงแต่ว่า SCB อยู่ในช่วงที่มีการทำ ปรับโครงสร้างธุรกิจก็คือ business transfer ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายภาษีเนี่ย เรียกว่าเด้งขึ้นค่อนข้างสูงคือปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าระดับพิเศษคือปกติเนี่ยแบงก์ก็จะจ่ายตัว
อืม
corporate tax rate ประมาณ 20% แต่รอบนี้เขาจ่ายไปประมาณสัก
ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่ามันเป็น
อืม
extra tax ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการ transfer ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีต่อเนื่องขึ้นไปอีกในไตรมาส 4 มีกระจกไปไตรมาส
ครับ
4 แต่ก็จะน้อยกว่าไตรมาส 3 ก็เลยทำให้กำไรอาจจะต่ำกว่าคาดประมาณสัก 4% นะครับนี่คือจุดที่สองแบงค์ที่อาจจะออกมาต่ำคาดที่เหลือก็ถือว่าบวกบวกลบๆใกล้ๆเคียงกันครับ
ครับ ดีกว่าคาดมีนำโดย TTB ธนาคาร TMB ธนชาตนะครับ ตามด้วย
ครับ
KTB แบงก์กรุงไทย อันนี้เป็นฝั่งที่ดีกว่าคาด ส่วนฝั่งที่ดีน้อยกว่าคาด
ครับ
แต่ไม่เยอะ ประกอบด้วย KBank และ SCB นะครับ ประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณเอ๋นะครับ
ใช่ครับ
ชมย้อนหลังหลักสูตรของ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นใน 11 หลักสูตรของเราก็เชิญนะครับถ้าสนใจก็สแกน QR Code ครับ สแกน QR Code อย่างเดียวเลยนะครับสแกน QR Code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ